มาแกะกล่องกันนะครับ เฮ้ย ว้าว สภาพกล่อง ด้านนอกใหม่มากนะครับ เป็น AKG นะฮะ ข้าง ก็ยังดูใหม่อยู่เลย ฟึบ ว้าว มี ตัว วัด ความชื้นให้ด้วยนะครับ เป็นมิเตอร์วัดความชื้น อันนี้เจลนี้ คืออะไร ร้อนมาก ข้างในเหมือนน้ำเป็นเจลนะครับ น่าจะดูดความชื้นนะครับ แล้วก็มี กันลม หนักมากนะครับ อันนี้คือตัวไมค์ ครับ อากาศร้อนมากเลยตอนนี้นะครับ ด้านในนี้คืออุ่นๆ สภาพสวย นะครับ ซี สี่หนึ่งสี่ เป็นรุ่น XLS นะครับ รับแพทเทิร์นได้ ห้า ทิศทาง ห้า รูปแบบ ครับ สภาพก็ยังสวยงาม นะฮะ มาพร้อมกับซองกำมะหยี่ นะครับ มันคือ pop filter นั่นเอง เก็บอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ pop filter รุ่น เอ่อ พี เอฟ แปดสิบ Made in เยอรมันนะครับ เป็น pop filter ของ AKG ใหม่ๆอย่างนี้เลย โอ้ เป็นคู่มือ อ่า อันนี้น่าจะเป็นซองใส่ pop filter นะครับ ก็จะเป็นคู่มือ มีใบ test ทดสอบด้วยนะครับ อ่า ก็จะมีชื่อรุ่นใบ test ทดสอบ คิว ซี ก่อน ก็จะมีลายเซ็น นี่ เป็นลายเซ็นผู้ทดสอบนะครับ ปีในการ test ทดสอบนะครับ ออกใบ Individual Microphone อ่า ออกใบ test เทคนิคให้เลยนะครับ เฉพาะ เออ แบบนี้เลยเหรอ โอเค ประมาณนี้นะครับ